สวัสดีครับแฟนๆแก๊ป ธนเวทย์คลับนะครับ มาเจอกันอีกครั้งแล้วหลังจากที่หายหน้าไปยาวนานพอสมควรครับ โอกาสดีที่เรามาเจอกันวันนี้ เพราะว่า กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ครับนั่นก็คือเรื่องเสื้อสีฝุ่นนั่นเองทางช่อง 3 เวลา 6:30 นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำกันมายาวนานครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะฉายกันแล้วต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในซีรีส์3เรื่องนะเสื้อสีฝุ่นในเรื่องแรกเลย ผมเล่นเป็นคุณกริบครับ คุณกริบเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนางเอก จะสมหวังกันไหม แล้วกับพระเอกเนี่ยนางเอกก็จะชอบพระเอกชอบคุณกริบมากกว่า ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ เสื้อสีฝุ่นจะเริ่ม 15 ตุลาคมนี้แล้ว ขอบอกเลยว่าติดตามทุกๆตอนเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากครับมิวสิกวิดีโอเพลงคนไม่ใช่คือไม่ใช่ของพี่ปั้นแบชเชอร์ ตอนนี้ยอดวิวก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆดูกันเยอะๆนะครับ เรื่องนี้ก็ เรียกว่าบทเหมือนเดิม ไปรักเขาแล้วก็เขาก็ไม่รักเรา เราเป็นคนที่ไม่ใช่ ยังไงฝากด้วยนะครับ ช่วยกันดูหน่อย ที่สำคัญครับ MV เดิมๆยังมีคนพูดถึงเยอะมากนะแล้วคุณยังไม่พอเนี่ยช่วงนี้รู้สึกไม่รู้เป็นไรกูเจอคนก็ยังพูดถึง MV นี้ใครนิยามก็ยังดูกันได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับละครเรื่องบ้านศิลาแลงก็กลับมาเล่นกับบริพัตรอีกทีหนึ่งทางช่อง7สีครับรอดูนะจะสักประมาณต้นปีน่าจะได้ดูกันยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วมีอะไรก็จะคอยอัปเดตกันเรื่อยๆครับขอบคุณมากเลยครับที่ยังติดตามอยู่ บ๊ายบาย